สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนไปชมอีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ เส้นทางนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดศรีษะเกษครับ และวันนี้เราจะออกเดินทางจากอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ มุ่งหน้าไปที่ปลายทางก็คืออำเภอปรางค์กู่ครับ ถนนเส้นนี้นะครับชื่อว่าถนนต้นตาลดาบวิชัยครับ หลังจากที่หลาย ๆ EP นะครับโด่งพาทุกคนไปชมถนนที่เต็มไปด้วยต้นไม้ต่างๆ นานาสายพันธุ์นะครับ บางทีก็เป็นต้นยางนาบ้างนะครับ บางทีก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้บ้างนะครับ ในถนนหลาย ๆ เส้นทางในประเทศไทยก็จะมีความสวยงามของตัวเองครับ แต่ว่าวันนี้เราจะได้เห็นถนนเส้นหนึ่งนะครับที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ทุ่มเทเวลาทั้งชีวิตเลยครับ จนวาระสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะจากไปท่านทิ้งอะไรไว้บ้างนะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้จะสวยงามขนาดไหน วันนี้ได้เห็นพร้อมกันครับ ถนนต้นตาลดาบวิชัยลุยครับ
คุณกำลังมองหาของขวัญที่ไม่ซ้ำใครอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้กับงานปั้นตุ๊กตาโมเดล ตุ๊กตาหน้าคล้าย ที่ให้คุณมอบให้กับคนพิเศษของคุณ ได้ในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบ วันแต่งงาน วันรับปริญญา วันเกษียณ และวันพิเศษของทุกคนในครอบครัว สนใจทักหาจอยได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และด้านหน้าตรงนี้นะครับก็คือจุดเริ่มต้นของถนนนะครับ ที่เขาเรียกว่าถนนอุทุมพรพิสัยไปปรางค์กู่นะครับ จุดนี้คือจุดเริ่มต้นเลย ถ้าเราดูใน Google Map นะครับ เราจะเห็นเลยว่าตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของถนนเส้นนี้ครับ ถ้าเรานะครับจับ GPS หรือว่าดูที่เลขถนนนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เราจะเห็นเลยว่าป้ายซ้ายมือนี่เลย เขาจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ถนนต้นตาลดาบวิชัยนะครับ ทางหลวงชนบทสก 4020 นะครับ ถ้าเราเลี้ยวเข้ามาแล้วเห็นป้ายนี้ แสดงว่าเพื่อนๆมาถูกทางแล้วครับ และจุดนี้นะครับที่อำเภออุทุมพรพิสัยเนี่ยเราเริ่มเห็นต้นตาลด้านขวามือแล้วนะครับผมแต่โด่งไม่แน่ใจนะฮะว่า ต้นไหนเป็นต้นสุดท้ายนะครับ แต่ตามข้อมูลนะฮะตลอดเวลา 30 กว่าปีที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าดาบวิชัยเนี่ยเริ่มปลูกต้นตาลนะครับ ในถนนเส้นนี้เมื่อปี 2530 นะครับ เป็นเวลาตอนนี้รวมทั้งหมดประมาณ 35 ปีมาแล้วนะครับ ที่ปลูกต้นตาลในถนนเส้นนี้นะครับ ตามข้อมูลนะครับที่เราพอจะหาได้เขาบอกว่าในถนนเส้นนี้นะครับ มีต้นตาลนะครับมากกว่า 3 ล้านต้นนะครับเขาบอกว่ามากกว่า 3 ล้านต้น นี่คือสาเหตุที่วันนี้นะครับโด่งพาทุกคนมารีวิวและอยากให้ทุกคนนะครับ ได้เห็นกับตาว่าถนนที่มีต้นตาล 3 ล้านต้นในเส้นทางนะครับ เป็นยังไงวันนี้ไปชมพร้อมกันเลยครับ เราเดินทางนะครับออกจากอำเภอหนึ่งมุ่งหน้าไปที่อำเภอปรางค์กู่ตามป้ายเมื่อสักครู่เนี่ยเราจะเริ่มสังเกตนะครับว่ามีต้นตาลด้านซ้ายด้านขวาแล้วแต่โด่งเข้าใจว่านะครับอันนี้ความเข้าใจนะโด่งเข้าใจว่าเขาน่าจะปลูกจากอำเภอปรางค์กู่นะครับ มาถึงอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับเนื่องจากว่า ต้นตาลเนี่ยไล่จากต้นขนาดเล็กนะฮะไปหาขนาดใหญ่แสดงว่าเขาต้องปลูกมาจากฝั่งตรงข้ามของกล้องอันนี้ความเข้าใจโด่งนะครับโด่งคิดว่าน่าจะปลูกมาจากความฝั่งนู้นนะครับฝั่งตรงข้ามของกล้องแล้วก็ มาถึงที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลก็พิมพ์บอกได้นะครับว่าข้อมูลจริงๆเป็นยังไงนะแต่ว่าโด่งที่โด่งอ่านที่โด่งพยายามหาข้อมูลน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่สวยมากนะครับก็คือต้นตาลด้านซ้ายด้านขวา ในโลกนี้นะฮะโด่งคิดว่าน่าจะมีไม่กี่ที่หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลตรงไหนก็พิมพ์มาบอกได้นะครับว่าประเทศนั้นประเทศนี้ก็มีแต่ถ้าอยู่ในไทยนะครับผมเชื่อว่าถนนเส้นนี้น่าจะเป็นถนนที่มีต้นตาลเยอะอันดับหนึ่งของประเทศไทยแน่นอนครับ เขาบอกว่าตลอดเวลา30ปีที่ผ่านมานะครับดาบวิชัยปลูกต้นตาลมากกว่า3ล้านต้นนั่นแปลว่าต่อปีนะครับดาบวิชัยต้องปลูกต้นตาลมากกว่า 100,000 ต้น ถ้าเอาจำนวน365วันไปหารต่อปีนะครับแสดงว่าดาบวิชัยต้องปลูกมากกว่าวันละ274ต้นต่อวันนะครับถึงจะได้ถนนนะฮะที่เป็นวิวต้นตาลแบบนี้นะครับทุกคนคิดดูว่าคนคนหนึ่งมีความพยายามขนาดไหนถึงจะทำให้ถนนเส้นนี้นะครับมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามและแปลกตาไม่เหมือนใครในความรู้สึกผมนะครับผมรู้สึกว่าการปลูกต้นไม้ในถนนเส้นนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้นะครับ ถนนเส้นนี้ใช้เวลามากกว่า30ปีซึ่งเงินนะฮะ ไม่สามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาได้สิ่งที่สร้างได้คือความพยายามของคนเท่านั้นนะครับและมีคนคนหนึ่งที่ทำสำเร็จแล้วครับนั่นคือดาบวิชัยครับ และตรงนี้นะครับน่าจะเป็นช่วงที่ไฮไลท์ที่สุดก็คือมีความถี่ของต้นตาลมากที่สุดนะครับ นี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศบาลตำบลโคกจาน โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนคนหนึ่งจะทำได้ขนาดนี้ คือต้องบอกว่าถ้าด้วยนวัตกรรมนะครับ ในยุคสมัยนี้อาจจะทำได้นะครับแต่ว่าพอย้อนกลับไปเนี่ยคำว่านวัตกรรมหรือเครื่องมือเครื่องจักรมันไม่มีครับคนเรามันต้องใช้ความพยายามนะครับแล้วก็แรงกายแรงใจล้วนๆที่จะสร้างมันขึ้นมาได้นะฮะ แล้วตามเรื่องเล่านะครับ ที่เราพอจะหาข้อมูลได้ในบางช่วงของปีนะครับเขามองว่าดาบวิชัยคือคนบ้าด้วยซ้ำนะครับ เขาบอกว่าดาบวิชัยคือคนบ้าปลูกต้นไม้คนอะไรวันๆมีแต่เดินทางไปปลูกเดินทางไปปลูกพยายามไปปลูกอะไรเงี้ยครับแต่ว่า วันหนึ่งนะฮะเนี่ยป้ายถนนต้นตาลซ้ายมือนี่ไง ถนนต้นตาลดาบวิชัยนะครับมีป้ายขึ้นแบบ โอ้โหทึ่งจริงๆครับคือต้องบอกว่าถ้าใครที่มาที่นี่เนี่ยถ้าไม่ได้ มาเห็นกับตาเนี่ยผมว่าพลาดมากนะฮะซึ่ง เราแทบจะไม่มีโอกาสได้เดินทางไปที่ไหนนะฮะในโลกนี้แล้วเราเห็นต้นตาลเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ ไม่ได้มีแค่ระยะทางสั้นๆนะครับคือระยะทางไกลมากๆซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับได้ศึกษาแล้วก็ได้เห็นไปพร้อมๆกันเลยครับและด้านหลังของเราตรงนี้นะครับนี่เลยนี่ถนนต้นตาลดาบวิชัยนะครับ ก็จะมีป้ายตรงนี้นะครับ ให้เราถ่ายภาพแล้วก็มีป้ายอีกป้ายหนึ่งตรงนู้นนะครับที่ต้องเดินไปหน่อยเดี๋ยววันนี้ไปครับเดินไปดูป้ายนู้นกัน ชื่อเดิมเนี่ยเป็นถนนต้นตาลนะครับตามที่โด่งอ่านมาเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับเขาก็เปลี่ยนนะครับจากคำว่าถนนต้นตาลปกตินะครับเป็นการให้เกียรติกับดาบวิชัยเขาก็มาเปลี่ยนเป็นถนนต้นตาลดาบวิชัยนะครับนี่โอ้โห หาดูได้ที่ไหนครับวิวแบบนี้ใช้เวลาสร้างนะครับ30 กว่าปีถึงจะได้เห็นภาพแบบนี้นะครับทุกคนสุดยอดมากครับ หลังจากที่พ้นช่วงตรงนั้นมานะครับเราจะเห็นว่าด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็จะมีต้นตาลนะครับที่ล้มหายตายจากไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะบางต้นที่ใกล้เสาไฟฟ้ามากเกินไปก็อาจจะมีการตัดนะฮะหรือว่าบางต้นที่ อยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับก็เราก็จะเห็นว่าเขายืนต้นตายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยถามว่าตลอดเส้นทางเนี่ยมีไหมก็มีให้เห็นตลอดเส้นทางนะครับเพียงแต่ว่าบางช่วงเนี่ยเขาจะเป็นต้นตาลนะครับสลับกับต้นไม้อย่างอื่นเวลาที่เรามองเข้าไปอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับแต่ช่วงที่เป็นไฮไลท์ช่วงนั้นเนี่ยจะไม่มีต้นไม้ชนิดอื่นนะครับแซมขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นจะดูสวยงามมากๆเลยครับทุกคน อำเภอปรางค์กู่12 กิโลนะครับช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่ง ช่วงนี้จะเป็น ช่วงที่เราจะเห็นว่าต้นตาลเนี่ยมีขนาดอ้วนนะแล้วก็ต้นสูงมากเลยช่วงนี้เพียงแต่ว่าวิวอาจจะไม่สวยมากนักเพราะว่ามันมีต้นไม้สายพันธุ์อื่นๆนะครับขึ้นแซมนะฮะ แต่ถ้าพูดถึงว่าการให้ร่มเงาในเส้นทางนี้ก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยมากเลยเพราะเราขับไปเรื่อยๆแล้วเห็นเนี่ยฮะร่มเงาด้านซ้ายด้านขวาทอดเงานะฮะ ให้กับ คนที่ใช้เส้นทางในการเดินทางนะครับนี่ด้านขวานี่ก็เยอะนะฮะในหลายๆช่วงนะครับเราจะเห็นว่าต้นตาลบางช่วงก็ต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับบางช่วงก็ต้นผอมสู งบางช่วงก็ต้นอ้วนเตี้ยนะฮะโด่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลักษณะแบบนี้เกิดจากอะไรไม่แน่ใจว่าเกิดจากน้ำเกิดจากดินอากาศหรือว่าแสงแดดนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความรู้นะครับเรื่องการเจริญเติบโตของต้นตาลที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยปัจจัยสำคัญจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นตาลเยอะเหมือนกันนะครับแต่ ต้นยูคานะฮะต้นยูคาเนี่ยเขาขึ้นแซมนะฮะเขาขึ้นแซมแล้วก็บังต้นตาลมิดเลยนะฮะบางช่วงเนี่ยต้นยูคาเนี่ยน่าจะขึ้นแซมจนทำให้ต้นตาลเนี่ยตายไปก็มีนะครับเพราะว่าไอ้ต้นยูคาเนี่ยเขาบอกว่ามันแย่งอาหารกับพืชอย่างอื่นเก่งมากนะครับ พอเข้าใกล้อำเภอปรางค์กู่นะครับเราจะเห็นเลยว่าต้นตาลเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นจริงๆนะฮะ โอ้โหสวยเลยครับ ช่วงไหนที่ไม่ใช่เขตชุมชนเนี่ยเราจะเห็นว่าต้นตาลเนี่ยหนาตามากนะครับแต่ว่าพอเข้าสู่เขตชุมชนเนี่ยต้นตาลจะหายไปเลยผมเข้าใจว่า ดาบวิชัยน่าจะเลือกปลูกในพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเป็นท้องไร่ท้องนาหรือเป็นข้างทางที่ไม่มีบ้านคนนะครับเนื่องจากว่าการไปปลูก อยู่ที่หน้าบ้านคนอื่นอาจจะไม่ได้รับการอนุญาตนะครับแต่ว่าถ้าปลูกบนท้องไร่ท้องนาหรือว่าริมถนนแบบนี้เนี่ยก็น่าจะปลูกได้นะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราขับเข้ามาเราจะเห็นเลยครับว่าช่วงไหนที่ ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมีพื้นดินค่อนข้างเยอะนะฮะเหมือนซ้ายมือตรงเนี้ย ก็จะมีการปลูกนะฮะนี่เรียงกันเลยนะครับ ทุกต้นเนี่ย ดูแล้วนะฮะก็ ต้นอวบใหญ่ดีนะครับ บางช่วงที่ตายไปก็เยอะนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับแต่ว่าพวกต้นตาลหรือต้นมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีศัตรูพืชบางชนิดนะครับที่ถ้าเขากินบนยอดได้มันจะกินซึมลงมาแล้วต้นจะตายง่ายมากแล้วก็ ไอศัตรูพืชตัวนี้เขาบอกว่าแพร่พันธุ์เร็วมากๆแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับถ้าใครมีความรู้ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับทุกคน ช่วงนี้นะครับเราขับเข้ามาประมาณเกือบ30กิโลเนี่ย ช่วงนี้เยอะนะฮะเพียงแต่ว่าต้นไม้ชนิดอื่นเขาบังแต่ถ้านับจำนวนกันจริงๆเนี่ยนับไม่ได้เลยครับปลูกถี่มากนะฮะเดี๋ยวว่าน่าจะปลูกแบบ ห่างกันไม่เกิน3เมตรนะครับต่อต้นเนี่ยช่วงนี้เยอะมากถ้าตัดต้นไม้อย่างอื่นออกนี่คือเป็นต้นตาลล้วนๆเลยนะครับในภาพที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เยอะมากจริงๆนับไม่ไหวเลยฮะโอ้โห คนอะไรจะขยันปลูกขนาดนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลนะครับว่าดาบวิชัยปลูกด้วยอะไรนะฮะอันนี้โด่งไม่มีความรู้จริงว่าปลูกด้วยอะไรอาจปลูกด้วยเมล็ดหยอดหรือว่าเป็นเพาะเป็นกล้าแล้วมาขุดนะฮะ โด่งไม่แน่ใจว่าต้นตาลเนี่ยเขาปลูกด้วยวิธีอะไรนะครับแต่ที่น่าทึ่งคือความถี่และปริมาณที่เยอะมากๆเนี่ยน่าทึ่งจริงๆฮะอย่างซ้ายมือตรงนี้นะครับนี่น่าจะถี่แบบ2เมตรต้น2เมตรต้นเลยนะฮะโอ้โหเยอะจริงๆครับ จากเมื่อสักครู่นะครับเราเลี้ยวขวาเพื่อจะตรงไปที่อำเภอปรางค์กู่นะครับโดยใช้ถนนหมายเลข2200นะครับจากถนนหมายเลขเดิมนะครับเราเลี้ยวมาที่2200แล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นตาลเยอะมากๆเลยครับทุกคน พอสองข้างทางนะครับ มีต้นไม้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดร่มเงา แล้วก็พอเกิดร่มเงานะครับ ต้นไม้อย่างอื่นก็สามารถขึ้นได้นะครับ จนถนนช่วงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเราจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับ ทุกคนโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ จากต้นตาลนะครับ กลายเป็นจุดกำเนิดของต้นไม้ แล้วก็จากต้นไม้กลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ สุดยอดจริงๆครับ ตั้งแต่เราขับรถเข้ามานะครับ ถ้าจากที่อำเภอปรางค์กู่นะครับ ไม่ว่าจะออกไปด้านซ้ายหรือด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเนี่ย ดาบวิชัยแกปลูกไว้แทบทุกเส้นเลยนะครับ ไม่ใช่เส้นแค่ที่เราเห็นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ทุกคน ตอนนี้โด่งพยายามขับออกมาในเส้นทางอื่นๆนะฮะเราก็ยังเห็นนะครับว่ามีต้นตาลนะครับ ในเส้นทางอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยครับ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วนะฮะถ้าเราดูกันจริง ๆ เนี่ย ตั้งแต่อำเภอปรางค์กู่ออกไปนะครับ เป็นดาวกระจายเลย คิดว่าดาบวิชัยเนี่ยปลูกไว้ในหลายเส้นทางเลยครับ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะนับว่าท่านปลูกไว้ทั้งหมดกี่กิโลเนี่ยมันนับไม่ได้จริงๆนะครับ เนื่องจากว่ามีหลายเส้นทางนะครับ ที่แยกออกไปจากอำเภอปรางค์กู่เนี่ย ดาบวิชัยท่านจัดไว้แทบทุกเส้นทางเลยครับ
ถ้าคุณมั่นใจว่ารถคุณสวย เราพร้อมที่จะไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณในราคาที่สูงที่สุด คุยจบ จ่ายสด ปิดไฟแนนซ์หมดปัญหาสบายใจ รถของท่านที่ทางเราซื้อมาจอดจริง ไม่นำไปใช้ ไม่มีใบสั่งส่งไปตามหลังแน่นอน ป้ายมงคลที่ท่านรักนะครับ ท่านขายรถกับเรา ท่านได้คืนแน่นอนครับ เรามีหน้าร้านชัดเจน ซื้อตรง ขายตรง ไม่ผ่านนายหน้า มีบริการไปซื้อรถถึงหน้าบ้านคุณ ซื้อจริง ขายจริง เอกสารชัดเจน ตรงไปตรงมา
ซื้อ ขายมั่นใจต้อง TN Premium Car
TN Premium Car ครับ ซื้อจริง ขายจริง ถึงหน้าบ้านคุณครับ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ